บทว่า ลูชชีวี ได้แก่ ผู้มีความเป็นอยู่เศร้าหมอง ด้วยความเป็นอเจลกะเป็นต้น หรือด้วยอำนาจธุดงค์ บทว่า อิสสามัจฉริยัง ได้แก่ ความริษยา มีการริดรอนสมบัติ มีสักการะเป็นต้นของผู้อื่น เป็นลักษณะ และความตระหนี่ มีความไม่ยอมทำสักการะเป็นต้น เป็นลักษณะ บทว่า อาปาทกะนิสาทีโหติ ได้แก่ นั่งอยู่ในทางเดิน คือในที่ที่เห็นมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลผู้มีตบะ ยืนอยู่ในสถานที่ที่ชนทั้งหลายจะเห็นได้ ย่อมสอนวัคคุลิวัตร วงเล็บ ข้อปฏิบัติดุจค้างคาว วงเล็บปิด บำเพ็ญตบะห้าอย่าง ยืนด้วยเท้าข้างเดียว ไหว้พระอาทิตย์ แม้ภิกษุผู้บวชในศาสนาแล้ว ได้สมาทานธุดงค์ นอนหลับตลอดคืนแล้ว บำเพ็ญตบะในทางที่คนแลเห็น เวลาเย็น ทำจีวรกุดีบนที่นอนใหญ่ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นก็เก็บ พอทราบว่า พวกมนุษย์มาหาก็เคาะระฆัง วางจีวรไว้บนศีรษะเดินจงกรม ต่อมาก็จักไม้กวาด กวาดลานวิหาร บทว่า อัตตานัง ได้แก่ ซึ่งคุณของตน ออักษร ในคำว่า อัทสยมาโน เป็นเพียงนิบาต ความว่า แสดงอยู่ บทว่า อิทัมปิ นะ ตปัสสมึ ได้แก่ กรรมแม้นี้อยู่ในตบะของเรา อีกนัยหนึ่ง บทว่า ตปัสสมึนี้ เป็นสัตตมีวิภัตติ ใช้ในอัฏฐปัทมาวิภัตติ อธิบายว่า กรรมแม้นี้เป็นตบะของเรา จริงอยู่ คนมีตบะนั้น ได้ยินว่า นักบวชอเจลกะ ผู้ทอดทิ้งอาจาระ มีอยู่ที่โน้นเป็นต้น ก็พูดว่า นี้เป็นตบะของเรา อเจลกะนั่นเป็นอันเตวาสิกของเราเป็นต้น ได้ฟังว่า ภิกษุผู้ทรงผ้าบังสุกุลอยู่ในที่โน้นเป็นต้น ก็พูดว่า นี้เป็นตบะของเรา ภิกษุนั้นเป็นอันเตวาสิกของเราเป็นต้น บทว่า กินจิเทวะ ได้แก่ โทษหรือทิฏฐิอะไรอะไร บทว่า ปฏิฉันนังเสวติ ได้แก่ ย่อมเสพโดยประการที่ชนเหล่าอื่นจะไม่รู้ บทว่า อัคคมะมานัง อาทะ ขมติ ได้แก่ ย่อมกล่าวถึงสิ่งที่ตนไม่ชอบใจว่าเราชอบใจ คนมีตบะย่อมบัญญัติโทษที่ตนทำแล้วมากมายว่ามีจำนวนน้อย แต่แสดงโทษที่คนอื่นทำแล้ว เพียงแค่อาบัติทุกกฎว่าเป็นเหมือนต้องอาบัติปาราชิก บทว่า อนุญเยยัง ได้แก่ พึงทราบ คือพึงอนุโมทนา บทว่า โกทโนโหติ อุปนาหิ ได้แก่ผู้ประกอบด้วยโกธะ มีความขัดเคืองเป็นลักษณะ และด้วยอุปนาหะ มีการไม่สละคืนเวรเป็นลักษณะ บทว่า มัคขีโหติ ปลาสิ ได้แก่ ประกอบด้วยมัคคะ มีการลบหลู่คุณคนอื่นเป็นลักษณะ และด้วยปลาสะ มีการตีเสมอเป็นลักษณะ บทว่า อิสุกีโหติ มัชรี ได้แก่ ประกอบด้วยความริษยาในสักการะของผู้อื่นเป็นต้น เป็นลักษณะ และด้วยความตระหนี่ห้าอย่าง มีความตระหนี่ในอาวาส ตระกูล ลาภ วรรณะ และธรรมเป็นลักษณะ บทว่า สโถโหติมายาวี ได้แก่ ประกอบด้วยสาเถยยะ มีความโอ้อวดเป็นลักษณะ และมายา มีการปกปิดกรรมที่ทำแล้วเป็นลักษณะ บทว่า ทัตโถโหติ อติมานึ ได้แก่ ประกอบด้วยธรรมกะ มีความดื้อรั้น ซึ่งขาดเมตตาและกรุณาเป็นลักษณะ และอติมานะ มีการดูหมิ่นล่วงเกินผู้อื่นเป็นลักษณะ บทว่า ปาปิโชโหติ ได้แก่ ประกอบด้วยความปรารถนาลามก มีการยกย่องและปรารถนาสัตบุรุษเป็นลักษณะ บทว่า ปาปิกานัง คือลุอำนาจความอยากที่ลามกเหล่านั้นนั่นแหละ บทว่า มิจฉาทิฏฐิโก คือประกอบด้วยทิฏฐิที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งเป็นไปนามนัยยะว่า ทานที่บุคคลให้แล้วไม่มีผล เป็นต้น บทว่า อันตคาหิกายะ ได้แก่ ทิฏฐินั้นนั่นแล ท่านเรียกว่า อันตคาหิกา เพราะเขายึดถือในความขาดสูญ อธิบายว่า ผู้ประกอบด้วย อันตคาหิกะทิฏฐินั้น พึงทราบวินิจฉัยในคำว่า สันทิฏฐิปรามาสีเป็นต้น ดังต่อไปนี้ การเห็นด้วยตนเอง ชื่อว่า สันทิฏฐิ ผู้ใดจับต้องยึดถือสันทิฏฐินั้นนั่นแลเที่ยวไป เหตุนั้น ผู้นั้นชื่อว่า สันทิฏฐิปรามาสี การตั้งไว้ด้วยดี มั่นคงดี เรียกว่า อาทานะ ผู้ใดยึดถือไว้อย่างมั่นคง ผู้นั้นชื่อว่า อาทานคาหิ ผู้ใดไม่สามารถจะสละการยึดถือมั่นนั้น เหมือนอริ ฏฐสามเณร เหตุนั้น ผู้นั้นชื่อว่า ทุปปตินิสสัคคี ศัพท์ว่า ยทิเม ตัดเป็น ยทิอิเม บทว่า อิทะนิโครธตปัสสี ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระบาลีฝ่ายที่เศร้าหมอง คือทรงแสดงลัทธิที่พวกอัญญเดียรถีถือเอาตบะ ที่พวกเดียรถีเหล่านั้นรักษาว่าเป็นสิ่งเศร้าหมองทั้งหมดแล้ว บัดนี้เพื่อแสดงบาลีฝ่ายบริสุทธิ์ เมื่อเริ่มเทศนาจึงตรัสว่า อิทะนิโครธ ดังนี้เป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า ณ อัตตมโนเป็นต้น พึงทราบด้วยอำนาจบทที่ตรงกันข้ามจากที่กล่าวแล้ว ในวาระบททุกบท พึงประกอบข้อความด้วยอำนาจผู้มีตบะเศร้าหมอง และผู้ทรงธุดงค์ บทว่า เอวังโสตัสมึ ทาเนปริสุทโธโหติ ความว่าผู้มีตบะนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ คือไร้อุปกิเลส เพราะมีความพอใจด้วยตบะนั้นก็หาไม่ เพราะเหตุกล่าวคือความดำริบริบูรณ์ก็หาไม่ ผู้มีตบะนี้ เมื่อพยายามยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็เป็นผู้มีกรรมฐานบริสุทธิ์ ย่อมบรรลุพระอรหันต์ได้ พึงทราบเนื้อความในวาระทุกๆบทโดยนัยยะนี้ บทว่า อัฏฐาโขภันเต ความว่า ปริพาชกย่อมรู้ตามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเป็นอย่างนี้ วาทะที่เกลียดบาปด้วยความเพียรย่อมบริสุทธิ์โดยส่วนเดียว อนึ่ง ปริพาชกนั้นไม่รู้ยอดและแก่นอื่นจากนี้ จึงกล่าวว่า อัคคปัตตา สารปัตตาจะ ดังนี้ ทีนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทรงปฏิเสธวาทะนั้นเป็นแก่นสารแก่ปริพาชกนั้น จึงตรัสว่า นะโขนิโครธะเป็นต้น บทว่า ปปติกมัตตาโหติ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมทรงแสดงว่าการเกลียดบาปด้วยตบะเห็นปานนี้ เป็นเช่นกับสะเก็ดภายนอก พ้นจากแก่น กระพี้ เปลือก ของต้นไม้มีแก่น บทว่า อัคคังปาเปตุ ความว่า ย่อมทูลขอกับพระทศพลว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดแสดงให้ถึงยอด คือโปรดแสดงให้ถึงแก่นด้วยอำนาจแห่งเทศนา บทว่า จาตุยามะสังวระสังวุตโต คือปิดแล้วด้วยความสำรวมสี่อย่าง บทว่า นะปานมติปาเปติ คือไม่เบียดเบียนสัตว์ บทว่า นะ ภาวิตมาสึสติ ความว่ากามคุณห้าอย่าง ชื่อว่าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมา เพราะกำหนดจดจำไว้ ไม่หวัง คือไม่เสพกามคุณเหล่านั้น บทว่า อาทุนจัสสะโหติ ความว่าข้อที่จะกล่าวในบัดนี้เป็นต้นว่า โสอภิหรติ จึงเป็นลักษณะของเขา บทว่า ตปัสสิตายะ คือเพราะความเป็นผู้มีตบะ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าโสอภิหรติ ความว่า เขาย่อมรักษาศีลนั้นให้ยิ่ง คือบำเพ็ญให้สูงยิ่งขึ้นไป ได้แก่ไม่ยอมละความเพียรว่า ศีลเราบริสุทธิ์แล้ว ตบะเราเริ่มแล้ว พอละ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ บทว่า โนหินายาวัตติ ความว่า ไม่เวียนมาเพื่อความเป็นคนเลว คือเพื่อความเป็นคฤหัสถ์ ได้แก่ทำความเพียรเพื่อต้องการบรรลุคุณวิเศษยิ่งกว่าศีล เขาเมื่อทำได้อย่างนี้ ย่อมเสพเสนาสนะอันสงัด บทว่า อรัญญังเป็นต้น มีพิสดารอยู่แล้วในสามัญญผลสูตร บทว่า เมตตาสหคเตนะ เป็นต้น ท่านพรรณนาไว้ในวิสุทธิมรรค บทว่า ตจับปัตตา คือถึงเปลือกภายในแต่สะเก็ด บทว่า เพคุปปัตตา คือถึงความเป็นกระพี้ภายในเปลือก อธิบายว่า เป็นเช่นกระพี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เอตาวตาโขนิโครธะ ตโปชิกขฉา อัคคปัตตาจะโหติ สารปตาจะนี้ ด้วยอำนาจพวกเดรัจฉี จริงอยู่ ลาภและสักการะของพวกเดรัจฉี เป็นเหมือนกับกิ่งไม้และใบไม้ เพียงศีลห้าเช่นสะเก็ดไม้ เพียงสมาบัติแปดเช่นเปลือกไม้ ปุพเพนิวาสญาณและอภิญญาในที่สุด เช่นกระพี้ ก็พวกเดรัจฉีเหล่านั้น ย่อมถือเอาทิพจักขุว่าเป็นพระอรหันต์ ด้วยเหตุนั้น ความยึดถือนั้นของพวกเขา เช่นแก่นต้นไม้ ส่วนลาภและสักการะในพระศาสนา เป็นเช่นกิ่งไม้และใบไม้ ความถึงพร้อมด้วยศีล เช่นกับสะเก็ด ฌานและสมาบัติ เช่นกับเปลือก โลกิยะอภิญญาเช่นกระพี้ มรรคและผลเป็นแก่น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปรียบเทียบศาสนาของพระองค์ด้วยต้นไม้ มีผลตกที่กิ่งน้อมลงและแผ่ออก ด้วยประการฉะนี้ เพราะพระองค์ฉลาดในการแสดงเทศนา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงเริ่มแสดงว่า อิติ โข นิโครธะ เป็นต้น เพื่อแสดงความแปลกแห่งเทศนาของพระองค์ว่า ศาสนาของเรายิ่งกว่า ประณีตกว่า ความถึงพร้อมด้วยแก่นของท่านนั้น ท่านจักรู้ศาสนานั้นเมื่อไหร่ บทว่า เต ปริพาชกา ได้แก่ ปริพาชกจำนวน สามพัน คนเหล่านั้นเป็นบริวารของเขา บทว่า เอตถะมะยังนะปัสสามะ ได้แก่ ในบาลีมีแบบแผนอเจลกะเป็นต้นนี้ ท่านกล่าวว่า แม้แบบแผนอเจลกะก็ไม่มีแก่เรา แบบแผนที่บริสุทธิ์จะมีแต่ที่ไหน แม้แบบแผนที่บริสุทธิ์ของพวกเราก็ไม่มีในที่นั้น ความสำรวมสี่อย่างเป็นต้นจะมีแต่ที่ไหน แม้ความสำรวมสี่อย่างก็ไม่มี การอยู่ป่าเป็นต้นจะมีแต่ที่ไหน แม้การอยู่ป่าไม่มีการละนิวรณ์เป็นต้นจะมีแต่ที่ไหน แม้การละนิวรณ์ไม่มี แม้พรหมวิหารเป็นต้นจะมีแต่ที่ไหน แม้พรหมวิหารไม่มี ปุพเพนิวาสญาณเป็นต้น จักมีแต่ที่ไหน แม้ปุพเพนิวาสญาณไม่มี ทิพจักขุของพวกเราจักมีแต่ที่ไหน พวกเราพร้อมทั้งอาจารย์ฉิบหายในที่นี้ บทว่า อิตโตพินโย อุตริตรัง ความว่า ปริพาชกเหล่านั้นย่อมกล่าวว่า พวกเรายังไม่รู้ชัดการบรรลุคุณวิเศษอื่น ที่ยิ่งไปกว่าการบรรลุทิพจักขุญาณนี้ แม้ด้วยอำนาจการฟัง บทว่า อัฏฐนิโครธัง ปริพาชกัง ความว่า สันธานคฤหบดีนั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า ปริพาชกเหล่านี้ตั้งใจฟังภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าในบัดนี้ ก็นิโครธปริพาชกนี้ ได้กล่าวคำจ้วงจาบอย่างกักขละลับหลังพระผู้มีพระภาคเจ้า บัดนี้ ปริพาชกนี้ได้เกิดอยากฟัง บัดนี้เป็นการที่จะลดธงคือมานะของปริพาชกนี้ลงแล้ว ยกพระศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าขึ้น ลำดับนั้น เขาจึงได้พูดคำนั้นกับนิโครธปริพาชก และแม้สันธานะคฤหบดีนั้น ก็ได้มีความคิดอื่นอีกว่า ปริพาชกนี้ เมื่อเราไม่พูด ก็จักไม่ขอขมาพระศาสดา และการไม่ขอโทษนั้น จักเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์แก่เขาในอนาคต แต่เมื่อเราพูดแล้ว เขาจะขอขมา การขอขมานั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เขาตลอดกาลนาน ดังนี้ ทีนั้น เขาจึงได้กล่าวคำนั้นกับนิโครธปริพาชก ศัพท์ว่า ปณะ ในคำว่า อปริสาวจรัง ปณะนังกโรธะ นี้ เป็นนิบาต ความว่า ก็พวกท่านจงทำพระองค์ท่านไม่ให้กล้าเสด็จเที่ยวไปในที่ประชุม บาลีว่า อปริสาวะจเรตัง ดังนี้ก็มี อีกอย่างหนึ่ง อธิบายว่า พวกท่านจงทำพระสมณโคดมนั้น ไม่ให้กล้าเที่ยวไปในที่ประชุม หรือจงทำให้เป็นเหมือนแม่โคตาบอดเป็นต้นตัวใดตัวหนึ่ง แม้ในคำว่า โคกานังนะ มีอธิบายว่า พวกท่านจงทำพระสมณโคดมให้เป็นเหมือนโคตาบอดเที่ยววนเวียนไป ฉะนั้น บทว่า ตุนหภูโต คือเข้าถึงความเป็นผู้นิ่ง บทว่า มังกุภูโต คือหมดอำนาจ บทว่า ปัตตขันโท คือคอตก บทว่า อโทมุโข คือก้มหน้า บทว่า พุทโธโสภควา สัมโพธายะ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้เองแล้ว ทรงแสดงธรรมเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายรู้อริยสัจสี่ด้วย บทว่าทันโต คือฝึกทางจักษุบ้าง ละถึง ฝึกทางใจบ้าง บทว่า ธมถายะ ได้แก่ เพื่อต้องการฝึกสัตว์เหล่าอื่น หาใช่เพื่อวาทะ บทว่าสันโต ได้แก่ ทรงสงบแล้ว เพราะมีราคะสงบระงับ คือทรงสงบ เพราะมีโทสะและโมหะสงบ เพราะมีอกุศลธรรมทั้งปวง และอภิสังขารทั้งปวงสงบ บทว่า สมถายะ คือทรงแสดงธรรมเพื่อให้มหาชนมีราคะเป็นต้นสงบ บทว่า ตินโน คือข้ามพ้นโอคะสี่อย่างได้ บทว่า ตระนายะ คือเพื่อต้องการจะให้มหาชนผ่านพ้นโอคะ บทว่า ปรินิพพุตโต ได้แก่ เป็นผู้ดับแล้วด้วยกิเลสนิพพาน บทว่า ปรินิพพานายะ ได้แก่ ทรงแสดงธรรมเพื่อต้องการให้มหาชนดับกิเลสทุกอย่างได้หมด บทว่า อัจจโยเป็นต้น ได้กล่าวไว้แล้วในสามัญญผลสูตร บทว่า อุชุชาติโก ได้แก่ เว้นจากความคดทางกายเป็นต้น มีความซื่อตรงเป็นสภาพ บทว่า อหมนุสสาสามิ ความว่า เราจะสั่งสอนบุคคลเช่นท่าน และจะแสดงธรรมแก่บุคคลเช่นท่านนั้น บทว่า สัตตาหัง คือตลอดเจ็ดวัน ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมุ่งถึงบุคคลผู้มีปัญญาทึบ จึงตรัสคำนี้ทั้งหมด ก็บุคคลผู้ไม่โอ้อวด ไม่มีมายา เป็นคนตรง จะสามารถบรรลุพระอรหันต์ได้ โดยการครู่เดียวเท่านั้น เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงว่า คนผู้โอ้อวด คดโกง เราไม่สามารถสอนได้ ดังนี้ ด้วยคำเป็นต้นว่า อสถัง ดังนี้ จึงเหมือนทรงจับปริพาชกที่เท้า ขว้างไปที่เชิงเขาพระสุเมรุ ถามว่า เพราะเหตุไร ตอบว่า เพราะปริพาชกผู้นี้โอ้อวดเหลือเกิน มีจิตใจคดโกง แม้เมื่อพระศาสดาตรัสอยู่อย่างนี้ ปริพาชกก็ไม่น้อมใจไปในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ไม่เงี่ยโสตไปเพื่อความเป็นผู้น้อมใจไป คงอยู่ในความหลอกลวง ขอขมาพระศาสดา เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบอัธยาศัยของเธอ จึงตรัสว่า เราก็ไม่สามารถสอนคนโอ้อวดได้ บทว่า อันเตวาสิกัมมยตา ได้แก่ อยากได้อันเตวาสิก คือปรารถนาพวกเราเป็นอันเตวาสิก บทว่า เอวมาเห ได้แก่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า บุรุษผู้รู้ไม่โอ้อวดจงมา เป็นต้น บทว่า โยเอวะโว อาจริโย ความว่า ผู้ใดตามปกติเป็นอาจารย์ของท่าน บทว่า อุทเทสาโน โจเวตุกาโม ความว่า พระสมณโคดมปรารถนาจะให้เราถือคำสอนของพระองค์ แล้วให้พวกเราเคลื่อนจากอุเทศของพวกเรา บทว่า โสเยวะ โว อุทิเทโสโหตุ ความว่า ตามปกติ อุเทศใดเป็นอุเทศของท่าน อุเทศนั้นก็เป็นอุเทศของท่านนั่นแหละ เราไม่มีความต้องการด้วยอุเทศของท่าน บทว่า อาชีวา คือจากความเป็นอยู่ บทว่า อกุศลสังขาตา คือถึงส่วนว่าอกุศล บทว่า อกุศลธรรมา ได้แก่ ธรรมคือความเกิดแห่งอกุศลจิตสิบสองดวง อีกอย่างหนึ่ง โดยพิเศษ ก็ได้แก่ตัณหานั่นเอง แท้จริง ตัณหานั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่า โปโนภวิกา เพราะทำให้เกิดอีก บทว่า สทรถา คือประกอบด้วยความกระวนกระวายด้วยกิเลส บทว่า ชาติชรามรณิยา คือเป็นปัจจัยแห่งชาติ ชรา และมรณะ บทว่า สังกิเลสิกาธัมมา คือถือความเกิดแห่งอกุศลจิตสิบสองดวง บทว่า โวทานิยา ได้แก่ ธรรมคือสมถะและวิปัสสนา เพราะธรรมคือสมถะและวิปัสสนาเหล่านั้น ย่อมทำให้สัตว์หมดจดได้ เพราะเหตุนั้น ธรรมเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า โวทานิยา บทว่า ปัญญาปริปุริ คือบริบูรณ์ด้วยมรรค ปัญญา บทว่า เวปุลลตัญจะ ได้แก่ ความไพบูลย์ด้วยผลปัญญา อีกในหนึ่ง ทั้งสองบทนี้เป็นไวยพจน์ของกันและกัน ท่านอธิบายไว้ว่า เพราะเหตุนั้น พวกท่านจะทำให้แจ้งมรรคปัญญาและผลปัญญา ด้วยปัญญาอันยิ่งของตนในปัจจุบันนั่นแหละเข้าถึงอยู่ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารภปริพาชกทั้งหลาย เมื่อจะทรงแสดงกำลังแห่งพระโอวาทานุสาสนีของพระองค์ จึงยังพระธรรมเทศนาให้จบลงด้วยยอด คือพระอรหันต์ด้วยประการฉนี้ บทว่ายถาตังมเรนะ ได้แก่ พวกปริพาชกเหล่านั้นเป็นผู้นั่งนิ่ง ละถึง ไม่มีปฏิภาณ เหมือนถูกมารดลใจฉะนั้น ได้ยินว่า มารคิดว่าพระศาสดาแสดงกำลังพระพุทธเจ้าคุกคามเหลือเกิน แสดงธรรมแก่ปริพาชกเหล่านี้ น่าจะมีการตรัสรู้ธรรมบ้างในบางคราว เอาเถอะเราจะดลใจ ดังนี้ มารจึงดลจิตของปริพาชกเหล่านั้น จริงอยู่ จิตที่ยังละวิปลาสไม่ได้ จึงถูกมารกระทำตามความปรารถนา แม้ปริพาชกเหล่านั้นถูกมารดลใจแล้ว ก็นั่งนิ่งไม่มีปฏิภาณ เหมือนมีอวัยวะทุกส่วนแข็งกระด้าง ฉะนั้น ลำดับนั้น พระศาสดาทรงรำพึงว่า ปริพาชกเหล่านี้นั่งเงียบเสียงเหลือเกิน มีเหตุอะไรหนอแล ดังนี้จึงได้ทราบว่า พวกปริพาชกถูกมารดลใจ ก็ถ้าเหตุแห่งการบรรลุมรรคและผลของปริพาชกเหล่านี้พึงมี พระผู้มีพระภาคเจ้าก็พึงห้ามมารแล้ว แสดงธรรม แต่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงรู้แล้ว เหตุแห่งมรรคผลไม่มีแก่ปริพาชกเหล่านั้น ปริพาชกทั้งหมดนี้เป็นคนเปล่า เพราะฉะนั้น ท่านจึงกล่าวคำเป็นต้นว่า ครั้งนั้นแหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระดำริว่า ปริพาชกทั้งหมดเหล่านี้เป็นโมฆะบุรุษ ในบรรดาบทเหล่านั้น บทว่า พุทธาปาปิมตา ได้แก่ ถูกมารมีใจบาปดลใจแล้ว บทว่า ยัตระหินามะ แปลว่า ในปริพาชกเหล่าใด บทว่า อญาณธัมปิ คือเพื่อความรู้ บทว่า กึกริสติ สัตตาโห ได้แก่ เจ็ดวันที่พระสมณโคนมกำหนดไว้แล้วจักทำอะไรแก่พวกเราได้ พวกปริพาชกได้กล่าวว่า พระสมณโคดมตรัสว่า นิโครธปริพาชกจักทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งของตนตลอดหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์นั้นจะทำความไม่ผาสุกอะไรแก่เขา เอาเถอะ พวกเราจะประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความรู้ว่า ในภายในหนึ่งสัปดาห์ พวกเราจะสามารถทำให้แจ้งธรรมนั้นได้หรือไม่ อีกในหนึ่ง ในข้อนี้มีอธิบายว่า ปริพาชกเหล่านั้นไม่ได้เกิดความคิด เพื่อจะรู้สักครั้งเดียวว่า ในวันหนึ่งพวกเราจะรู้ธรรมของพระองค์เลย ก็หนึ่งสัปดาห์จะทำอะไรแก่ปริพาชกผู้เกียจคร้านเหล่านั้นได้ ปริพาชกเหล่านั้นจักบำเพ็ญตลอดสัปดาห์ได้อย่างไร บทว่า สีหนาทัง คือบรรลือแล้ว บรรลือแบบไม่กลัวใคร เป็นการทำลายวาทะผู้อื่น และเป็นการประกาศวาทะของตน บทว่า ปัจจุตถาสิ คือดำรงอยู่แล้ว บทว่า ตาวเทวะ แปลว่า ในขณะนั้นนั่นเอง บทว่า ราชคหัง ปาวิสิ ได้แก่ เสด็จเข้าไปยังกรุงราชคฤห์ก็จริง ถึงอย่างนั้น จัดเป็นปัจจัยเพื่อเป็นวาสนาแก่ปริพาชกเหล่านั้นต่อไป คำที่เหลือทุกๆบทชัดเจนแล้วทั้งนั้น จบอรรถกถาอุทุมพริกสูตร จบสูตรที่สอง